นะโมตัสสะภะคะ
วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ปัตตุปัจจยทานิ ปัตตุกาลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนทยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปัตตุปัจจยทานิสัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ซึ่งจตุปัจจัย
เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข
แก่ข้า
พเจ้าทั้งหลาย
และญาติ
ของข้าพเจ้า
ทั้งหลาย ที่มาร
ดาบิดา ปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สามีภรรยา บุตรธิดา ญาติกาทั้งหลายตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรผู้ที่ล่วงลับไปแล้วขอจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำในวันนี้ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลายจงทุกประการเถิดสาธุดัง สาธุยกมาสองคนแล้วยกมาสองคน วางใส่โต๊ะวางใส่โต๊ะ ใส่โต๊ะเลยอ่ะสาธุสาธุพนมมือสาธุ ถอยหลังไปนั่งโดดนั่งที่
ไปนั่ง